ทำบุญวันเกิดนะครับผมเนาะก็เลย แต่ตอน ทำบุญเราก็ ทำบุญก็ใช้วิดีโอเอานะครับเพราะไลฟ์สดไปได้ บ้านป่าบ้านดงก็อย่างนี้แหละ บ้านป่าบ้านดงไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ
นั่นดอกอะไรไม่รู้ ตัวเฮีย อันนี้กันที่แถวนี้แพงนะ เขตอุตสาหกรรมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ทักทายกันไปก่อนนะครับ ทักทายกันไปก่อนจ้า บานัสสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบาแอดเมืองร้อยเอ็ดจ้า สวัสดีนะครับสวัสดีจ้า ขอสวัสดีทุกท่านนะครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่แวะเวียน ขอบคุณมากขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวชมบรรยากาศด้านหน้าไปก่อนเนาะนะครับมีอะไรก็ทักทายกันไปก่อนนะจ๊ะ เขาไกลเขาไกลสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเขาไกล Channel นะ เมื่อเช้าก็ไปทำบุญมานะฮะเมื่อเช้าก็ไป ทำสังฆทานนะฮะ ถวายพระไตรทำสังฆทานนะครับ แถวนี้ก็มีการเก็บสะดงสะเดากันนั่นนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณขอบกาย บ้านป่าบ้านดงก็อย่างนี้แหละ <laughs> สัญญาณอะไรก็ไม่ค่อยจะมีอะไรก็เขา สัญญาณก็ขาดได้หาย